สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ วันนี้มาดูช่างค่ะ มาดูช่างอันนี้ทำอะไรคะนี่คานอยู่แถวนี้นี่
อ่าเจ็ดยาแนวครับ
อ้าวกระเบื้องสวยนี่นะคะ กระเบื้องสวยเนาะช่างก็หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ วันนี้ อันนี้มาทำอะไรคะช่างอันนี้
หาเขียด
มาอะไรคะ
มาทำงานเพิ่นนี่แหละครับนี่
อ๋อมาทำงานนี่เหรอคะโอ้มีแต่ผู้รอๆนะคะ
ครับครับผม
วันนี้
ตกงานมันไป
ตกงานตกงาน
โอ้เดี๋ยวก็มีงานอีกเยอะ
ช่วงไหนมีงานก็มา
อันนี้จะเทพื้นเหรอคะ
ให้เกียรติครับ พรุ่งนี้จะเทพื้น
โอ้ดีจังเลยนี่สาปานน้องก็จะได้วิ่งเลาะ
จ้า
อันนี้ของใครคะตัวน้อยๆนี่
ของเลิฟ
เออสองตัวเนาะ
สามนู่น
โอ้สามเลยเหรอคะ
จ้า
สีดำทั้งหมดเนาะ
สีดำทั้งหมด
สวยสวยสีกระเบื้องสวยธรรมชาติดีค่ะ
โอ้ยบาทโอ้ยไม่
อันนี้ห้องครัวนะคะเนาะไว้นอนก็ได้ค่ะ อันนี้เย็นนะคะนี่
ห้องครัวทำไปทำมาเหมือนห้องนอนเลย
มันเหมือนห้องนอนแล้วนี่คะมันไม่ไม่ใช่ห้องครัวแล้วจะไม่ไม่ได้ทำใส่แล้วแบบนี้มันงามหลาย
ไอ้อุ่นจะดังไฟพัดปุ๊บ
จะว่าได้ดังไฟใส่แล้วค่ะเป็นแบบนี้
เออไม่ได้ดังไฟแล้ว
ซับปังก็ทำห้องไร้ขายของรถแหลบแบบนี้ ดูแล้วแม่ผู้ใหญ่ดูแล้วมันจะไม่เป็นห้องครัวนะคะ
ถ้วยถ้วยจานถ้ามันถูกแต่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีห้องครัวครับ
โอ้ยค่ะแมน
มันมีแต่ฝุ่นนะถ้วยจาน
ช่างไม่ได้ไปไหนล่ะค่ะ เดี๋ยวก็ไปบ้านยายอุ่นเดี๋ยวก็ไปบ้านแม่ผู้ใหญ่เดี๋ยวก็บ้านสาปานเลาะไปเลาะมาอยู่แถวนี้
ยายอุ่นนะห้องครัวสวยน่ะแต่ดังไฟ
บ้านยายอุ่นก็ไปแปลงน้ำให้แล้วเมื่อค่ำเมื่อบางมื้อนี่
บ้านยายอุ่นไปแปลงให้เลยเหรอคะแต่ของแม่ผู้ใหญ่นะบ่มีจะทำไงคะช่าง
เฮ้ยผู้ใหญ่สูบน้ำใส่เออ
เออ <laughs> เอ
สูบน้ำใส่เลยเพราะว่าประปาไม่ได้
อ มีหมดมีอะไรนะมีฝักบัวแต่ไปเปิดแล้วน้ำไม่ออกจะทำไงคะช่าง
ได้ได้
เอาอย่างนี้ซื้อไดมาแล้วก็ถังน้ำมาหนึ่งอันแล้วก็ปั๊มเขาเลยแก้ว
อ๋อเหรอคะ
ขึ้นได้
ถังหนึ่งพันลิตรโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนค่ะรอมีไฟมีอะไรก่อนนะพ่อตอนนี้ก็สูบรถผักอยู่
ตรงนี้ดิ ลวกตรงนั้นกับพวกพี่อยู่
ได้อยู่ค่ะอันนี้แต่ว่าจะต้องหาเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะหนาว
สองพันห้าก็ได้แล้ว
โอ้โหขับได้บาท
เดี๋ยวใช้ไฟคุณเดียว
นี่นะคะช่างก็
โอ้
เร่งนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่นะคะก็มีหลังคานะคะสูงมากค่ะแบบนี้แหละค่ะดีดีกว่าต่ำมันจะไอยังไงไม่รู้อันนี้สูงดีนะคะ
ไฟจะได้คุณ
โอ้คุณแล้ว
สวยแล้วนะคะบ้านสาวปานก็มีที่อยู่เยอะค่ะได้ทำหลังคาแล้วนี่นะคะ
ผู้เดียวพร้อมเลย เลยตึ๊บ
หลังคาก็สวยเดี๋ยวเทพื้นพรุ่งนี้เนาะ
จ้ะว่าจะเท
เอาเอาเอาเท่านี้ก่อนบ่สาวปาน อ่ะหมดใช่ไหม
จ้า
อ๋อแต่ยังไม่ได้ปรับนะตรงนี้เนาะ
จ้าคุณปรับได้เลย
เอาไว้ให้ผู้ใหญ่นั่งเตียงเลยไม่ได้โจมไป
คะ
เอาไว้ผู้ใหญ่นั่งเตียงเลยจะไม่ได้โจมเตียงไป
อ๋อโจมนี่นะหมายถึงอะไรคะโจมหนึ่งภาษาผู้ไทยมาแล้วนะคะโจมก็หมายถึงว่ายกนั่นแหละค่ะนะคะ
โจมโจม โจมเตียง เออโจมบ้านนอกเรา
อันนี้เขาเรียกว่าโจมบ้านกกอกเรียกว่าโจมภาษาภูไทยนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้แล้วนะคะวันนี้หนึ่งคำก็คือโจมนะคะ
เออ
ภาษาไทยวันละคำบ่
ภาษาไทยวละหนึ่งคำ
ค่ะภาษาภูไทยวันละหนึ่งคำโจมไม่ใช่ยกไม่ใช่ยอนะคะโจมนะคะ
โจมไม่ใช่ยกไม่ใช่ยอนะ โจม คล้ายๆโจมคล้ายๆยอคล้ายๆยก
ถ้าสมมติว่าไปเห็นสาวแล้วก็โจมสาวเลยเด้อ
ใช่
<laughs>
อย่าไปโจมาละสาวนะ
โจมเสาโจมเสานะไปทางเดียวโจมเสา
<laughs>
แม่ผู้ใหญ่มาจะได้คำเลยละ
โอ้ยพ่อเดี๋ยวลายมือเลย
ไม่ได้
พ่อกันหลายวัน
คิดถึงช่างค่ะก็เลยต้องตามมาหาซะหน่อยค่ะ
คุณปณชัยถามหาอยู่
ยาย
โอ้
ทำไมไม่เห็น
ยปณชัยไม่เข้าช่องแม่เลยนี่
งานยุ่งหลายวันเพิ่งจะได้นั่น
ปณชัยเหรอคะ
จ้ะ
สุดากะเมื่อแล้วสุดา
ยุ่งหลายวัน
โอ้สาบานกระถางเจ้าคืองามใช่อันเท่าใดนี่
ชาห้าบาท
อันเศร้าหาบ่
จ้ะ
โอ้งามนะคะ สาปานมีต้นอันนี้เยอะแล้วได้นี่เพิ่นน่ะ
ชาห้าบาท โน่นโน่นทางโน้นยกออกไปเพราะช่างบอกว่ามันกรีด
เอามันกีดอันมีคำศัพท์สองค่ะกีดก็คือมันเอ่อกีดขวางนั่นแหละค่ะ ภาษาภูไทยมันกีดเด้อ
เดี๋ยวให้ให้เขาทำก่อนปรับแล้วค่อยยกเข้ามา
อ้าวสวนว่าสาปาน
จ้า
อันนี้พันธุ์อะไรคะอันนี้
หกหลง
ฮึ
หกหลง
ฮกหลง
จ้า
แล้วอันนี้ล่ะคะทำไมสวยจังเลยนี่
อันนั้นอะไรนะ
บอย
กรุงไกเซอร์
เอากุ้งไกเซอร์ แล้วอันนี้ล่ะคะ
พลอยพลอยพลอยเงินบอกไม่ใช่
พออันนี้พลอยเงินเนาะ
แท็ก พลอยเงิน
แสง
พลอยแสงเงินแสงทองอะไร
อ๋อแสงเงินแสงทองโหมีชื่อสมุดเลยนะคะ
จ้านั่นแหละ
แต่ว่าอันนี้ผักหอมเปเด้อจ้ะ
ก็หอมเป
ยังไม่ทันได้ปลูกค่ะผักหอมเปนะคะ สาปานนี่
จะได้ทำห้องครัวแล้วแม่ใหญ่เอ้ยกว่าจะได้
โอ้ค่ะก็ต้องทำไปทีละเล็กละน้อยค่ะ
ทีละเล็กทีละน้อย
ไก่ก็มีนะคะไก่สาปานก็ไก่ไข่เพิ่นเนาะ
จ้า
ของภูรินะคะ
ภูริสุพรรณนิมิต
นี่ช่างก็ทมกำลังจะกลับบ้าน
คุณจะกลับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะคะ ช่างก็อยู่ที่นี่อีกหลายวัน
พรุ่งนี้มาแล้วก็ไปของแม่ดาต่อ
โอ้ไปกกตูมเหรอคะ
จ้า
อ้าวแม่ผู้ใหญ่จะไม่ได้ตามไปที่กกตูมบอก
ตามไปเลย
ต้องตามไปถ่ายเนาะ
ไปกินแกงไก่เมสุดา
โอ้แกงไก่แกงหวายด้วยแม่ดาแกงมีหมักกระบอก
ไม่ใช่จองัวเหรอไหนบอกว่าจะ
เอองัวเราอยู่
ที่แน่ๆก็ช่างก็ขอกินกระบอกกับเจ้าเขาเนเด้อให้เล่าขัวให้กินแน่
เห็นงัว
ลูกบกวะ
แกขายกระบอกนะ
คอยครัวแล้ว
โอ้เพราะว่าวัวเราเคี่ยวมาดิเนาะ
อ๋อ
ขายงัวเราเคี่ยวมา
แสดงว่าวัวแกไปกินมาแล้วก็เอามาออกที่บ้านเหรอคะแล้วก็พาให้
เออเคี่ยวแล้วมาขายในเฮือนเออแล้วก็เก็บ
เอฟ ซี บอก
อืม
<laughs>
แล้วสิปล่อยงัวขึ้นภูแล้วมันสิขับมาเมื่อเลงมันสิขายเอื้อง
อ๋อมันเคี้ยวเอื้อง
ไก่เอื้องเออ เกี่ยวเอื้องใครเริ่มมีเงิน
อ๋อก็คายออกทางปากเด้อจ้ะเด้อ
เออแล้วก็ได้เงิน
คายมากระบกนั่นนะออกกองไว้นั่น
อะไรเกี่ยวเอื้องอะไรเกี่ยวเอื้อง
อาวัวมันเคี้ยว
เออมันเกี่ยวเอื้อง
มันมันกลืนลงไปแล้วมันเอาออกมาเคี้ยว แล้วก็มันก็คายออกมา
เป็นเป็นอันนี้เนาะงัวครับมันซื้อมานอนแบบวอกมาแบบ เฮ้ย โอ้
<laughs> โอ้ยช่างทำให้แม่ผู้ใหญ่หัวเราะซะเลยเนาะ
ควายงัวเงืดอี
เออทำเสมือนเลย
นี่ก็
ทำซะเหมือนซะเดียว
ไอ้ไอ้มันถือว่ามันกินตอนเช้าดิตอนแรกเพิ่นไปนอนเคี้ยวแบบวันนั้นมันซีเบ้งคือวอกมา
เอฟ ซีเข้าใจไหมคะช่างทำนะคะ
พกปุกบอกได้เฮ้ยอันมักกะบกนะโอ้
วัวจะกินกระบอก
เจ้ามันไปไว้อยู่ใส่เนาะ
ช่วงเช้าค่ะค่ำๆมาก็มาเคี้ยวแล้วก็คายออกอ้วกออกนะคะ
อืม
ภาษาไทยว่าได้เกี่ยวเอื้อง
โอ้ย อันมูเจ้าก็พากันถือแต่อันนี้แหละเนาะ ซาปานดูสิ
แม่
โอ้ยจักสิติดเหลืองอยู่บ่เนาะ
นี่แหละไม่ติดหรอกแม่ใหญ่บอกให้เทก็เลยลองเทดูที่แรกว่าจะเทสักเอาสักหน่อยก็ครึ่ง
โอเทแล้วค่ะรถหนึ่งเอาเลย จะได้แบบสบายหน่อย เวลาเราเดินเข้ามามันก็ไม่มีฝุ่นนะคะ อ่านช่างก็
เอาหลอกไปไว้จ้ะ
อ๋อปิดประตูให้ดูหน่อยค่ะ โอ้
อืม
สวยจังเลยนี่ สีขาวแล้วเราจะทาสีได้บ่คะ
ได้ซื้อมาแล้วสีน่ะ
ตัวนี้ไม่ต้องทาตัวนี้
ฮะ
เพราะมันแหลมแล้ว
มันแหลมยังไงคะ มัน
มันแหลมคือมันเหลื่อมมันสวยนะ
มันขาวหนูว่าจะให้เป็นสีน้ำตาลสักหน่อย
ซื้อมา
ไว้แล้ว
น้ำตาลบ่เดี๋ยวน้ำตาลก็
แล้วสีน้ำตาลก็ซื้อมาแล้ว
มันเล่ม
อันน้อยย่ามันบอกกินเดียวตัวนี้มันเป็นมัน
ว่าจะทาน
ทุกเรือนเอาตามใจผู้อยู่เด้อ
พวกนี้นะ เนาะ เพราะมันเทื่อตัวนี้เป็นมันแล้วตัวนี้เป็นมันนะตัวนี้
<laughs> อันไหนคะ
ย่าตัวนั้นมันเป็นมันแล้วมันลื่นนะลักษณะอืม
มันกับมัน
อันไหนคะมัน
เพื่อนเพื่อนฝรั่งนี่จ้ะ
สีซื้อสี
เพื่อนฝรั่งนี่คือสีนี่อยู่
พลังตัวไหน โอ้ยมันเป็นมันบ่ได้เป็นมันไหนธรรมดาบานชุ่มกับเงินยายอุ่นเห็นบอกเป็นมันได้หา
แม่ใหญ่ว่าบานละเท่าไหร่อ่ะ
บานเท่าไหร่สองสามพันเหรอคะ
เนาะ
ห้าร้อยกว่าบาท
ถ้ามันเป็น
ห้าร้อยเหรอ
ยาสูบไผ่ตัวนี้ยัง
ถ้ารถตัวนี้
ทำไมถูกจัง
ห้าร้อยกว่าบาทเลยอ่ะ
ซื้อที่ไหนล่ะ
กูบนเท้า
โกลบอลเฮาส์เนาะ
มันบอกว่าแพงเราเขาลดปีใหม่เนี่ยไปไปซื้อของเลยช่วงก่อนปีใหม่
รถก็เลยเอา
อ่ะแต่ปกติราคาเท่าไหร่
ห้าร้อยหกร้อยนี่แล้วอันนี้กับมันไม่ได้แพงมันไม่ได้มีรอยลวดลาย
อ๋อ อันที่เราซื้อมาน่ะเป็นหลายพันอยู่ได้ตอนที่เขาให้นะ
ตัวเฮือนยายอุ่นน่ะแม่นพันปลายบ่
ใช่ค่ะ
มันบานพวกนี้มันกับบ่ได้ค่อยแพงนะเบิ้ง
มันอยู่ในที่ร่มมันก็ไม่เสียเนาะ
มันคือฝนบ่ได้แล้วตัวนี้
มันบ่มี
แต่ถ้าถูกฝนมันก็พัง
ได้ตัวนี้ถือคนได้ตัวนี้
อืมใช่
ถ้าเป็นบานไม้น่ะถือคนไม่ได้พันกว่า
ของนี้อุ่นมันคือเดียวกับของนี้อุ่นมาอยู่เนาะตัวนั้นเนาะนะ
อืมก็คือ
มันมืนอยู่ไหน
อันนี้เป็นไม้อยู่
นี่เป็นน้ำมันนี่นะ
เป็นน้ำมันเหรอคะเอาซุกเข้าไปหน่อย ช่างโอเคนะคะ นี่นะคะ
ไม่อัด
อ๋อไม่อัดค่ะ
ไม่ได้เอาไม่อัด
บ่หาตัวพุ่น
นี่นะคะ ช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
ไปสู้ของยายอุ่นเนาะ
ต้องขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
เป็นว่า
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ